ปฏิบัติธรรมที่นครพนมเพิ่นไป
อ๋อ อัน อิหยัง
กันทราลมอะค่ะ
หูจักมีซื้อในเฟซเพิ่นอยู่เด้นี่
บอกค่ะ
หูจักเพิ่นอยู่หูจักเพิ่นอยู่จำหน้าเพิ่นได้อยู่เพิ่นเคยมาปฏิบัติธรรมบ่อยอยู่เด้
แม่นค่ะนั่นแหละค่ะเพิ่นไปทำก๋วยเตี๋ยวโกรวยที่วัด
ก๋วยเตี๋ยวโกรวย ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับโยมจะชอบไปที่นั่นนะครับมันมีลิงนะครับโยมก็เลยชอบไปนะครับ
มีลิง
จำจำพระอาจารย์บ่ได้แน่
<laughs>
เมื่อวานนี้
บอกพระอาจารย์บอกเมื่อหนูผิดหนูก็เลยได้ไปพนมทง
บ่
ได้ไป
โอ้ย
ไปนครพนมอย่างนะ
ก็ นะครับสงสัยโยมบอกว่ามันใกล้เกินไปมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับไม่สมศักดิ์ศรีนะครับต้องเพิ่มค่าน้ำมันเข้าไปอีกนะครับ
ก็เลยไป
อันหลวงตาไปจักมือนี่อันวัดป่าดงลำดวนเหรอ
คืนเดียวค่ะ
ขึ้นเดียว
ค่ะ
ผู้ทำอาหารก็คัดไปแต่พี่เลยเตี้ย
อันเจ้าภาพเป็น
อยากถวายภัตตาหาร
เดี๋ยวตู้ยัง ค่ะ
ก็เลย
ยังหูว่าเหตุจังใดน่ะ
คือบ่ไปสองคนหั่นน่ะบัดคือไปผู้เดียว
ไอ้ยังว่าพระอุปถากไปสามรูปไม่มีที่นั่งค่ะ
โอ้บ่มีที่นั่ง
ค่ะ
นะครับพระอุปถากไปสามรูปนะครับแม่ชีอุปถากก็เลยไปได้คนเดียวนะครับไม่ได้ไปสอง
ไปยายไปด้วยนะยายยายเคยไปด้วยค่ะ
เคย
บ่เคยไปเที่ยวในวัดป่าดงลำดวนนี่
เคยไปตั้งแต่แข็งแรงพุ่นละไปก็
อาจารย์ย่านวิทย์นี่เนาะชื่อเพิ่นเนาะ เพิ่นมาถวายอันอิหยัง
พยาบาล
แม่นหลายอย่างได้อยู่วัดเฮาตะกี้
เตียงพยาบาลเบาะรองนั่งแล้วก็
เบาะรองนั่ง
แอร์ห้องพยาบาลนะ
แอร์ห้องพยาบาลนำ
น่าจะใช่
นี่นะครับนี่กับผมอาตมาภาพก็เคยเห็นพระอาจารย์ท่านมาถวายนะครับ ที่หอแก้วนะครับ แต่ว่าพอจำหน้าจำตาได้อยู่นะครับแต่จำชื่อนี่ยากเหลือเกินนะครับเอาอีหยังดังปิ้งลงมาหั่น
หมดเวลา
เอาตั้งเลยมองได้นี่บ่
แม่ค่ะ
อบปลานะครับนี่ไม่รู้อบหรืออะไรนะครับนี่
น่าจะใช่ค่ะ
ถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับคัดพิเศษนะครับ ปลาไม่มีก้างนะครับนี่
ตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะ
ก้างก็จะถึงแก่แม่ขาวแม่ชีนะครับ ส่วนเนื้อดีๆก็จะถึงแก่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ ขอโทษขออภัยเซลกันแล้วนะครับนี่ ส่วนเกล็ดนั้นไว้ให้พระอุปถากนะครับ
เจ็ดมันก็ไม่มีแล้วค่ะ
เกล็ดไม่มีแล้ววะ จะโดนเซ็นเซอร์แล้วนะครับวิดีโอนี้นะครับนำความเท็จ นำความเท็จเข้าสู่ระบบ เด้อนะครับนี่ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับหลายแผนกด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันร้อยกว่ารูปนะครับนี่ มองข้างหลังคล้ายๆไม่ใช่เพนนะครับนี่ หลังแต่ใช่อยู่แต่ผมไม่ใช่นะครับนี่เอา นะครับนี่
สาธุค่ะยังแข็งแรง
อันไปดูแลไผแล้วนี่
อ้ายค่ะอ้าย
อ้าย
อ้ายเป็นมะเร็งลำไส้ระยะ
อายุเพิ่นหลายปานใด
หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ดเป็นมะเร็งลำไส้
คือติดขน่อยยัง
อันอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่เรือนเนี่ยนี่
อยู่โรงพยาบาลอำนาจค่ะ
โอ้ย นะครับ
ไปปลูกคอนโดอยู่ชั้นหกคุณค่ะชั้นห้า
โอ้ย
ปลูกคอนโดอยู่ชั้นห้าหมอว่าให้ออกหมอบ่
โรคกะโรคมาลำมะเร็งลำไส้
รับหยังบ่ได้เลยค่ะเขาก็รับน้ำได้แต่ว่า
โอ้ย
อาทิตย์กว่าเขาก็รับน้ำ
นี่สิสิเอาน้ำไปส่งเพิ่นบ่นี่
บ่ในของพระอาจารย์ <laughs> แต่ได้จังซี่มันก็ดีทอนเอาได้จังซี่ตลอดมา
นะครับ ไม่รู้เป็นยังไงเกิดมาทำไมเอาโรคภัยไข้เจ็บมาด้วยนะครับ พยาธรรมมุมหิพยังอนัตติโตนะครับ เอา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานะครับแต่ให้ไปเก็บที่คนอื่นดีกว่านะครับ <laughs> นะครับอาหารก็ทำของแซ่บๆดีๆถวายนะครับทำไมมีโรคมีภัยนะครับคนนะครับ
โรคโรคมะเร็งลำไส้หลายหลายค่ะอาจารย์
นะครับแม่ครัวแม่ชีแม่ขาววัดบ้านก็บอกก็หาแต่ของแซ่บๆนะครับถวายนะครับดีๆที่สุดนะครับ ขนาดนั้นยังมีโรคมีภัยนะครับเนี่ย บ่ได้เกี่ยวกันเด้เนาะ เด้อนะครับนี่มื้อนี้เมนูหยังนี่ฮะ
แกงส้มจ้ะ
แกงส้มนะครับ อันสีเข้มๆนี่แม่นหยังนี่ฮะนี่ฮะ หอมปั่นบ่ หอมปั่นนะครับนี่ หอมปั่นปั่นหอมนะครับ เด้อมีเมนูอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองอย่างนะครับสามอย่างกับส้มตำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ถวายพระนะครับนี่ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ ญาติโยมนะครับมาจังหันจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงไม่รู้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับภัตตาหารที่วัดนะครับครูบาอาจารย์ท่านออกบิณฑบาต โยมก็จะตามมาจังหันที่วัดนะครับนำกับข้าวมา จังหันนะครับ บ้านโพนแพงบัวชะนิงแสนสุขสามหมู่บ้านนะครับรวมกันแล้วประมาณนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับที่มาจังหันมองดูหน้าประจำประจำนะครับ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับ ครูบาอาจารย์บ้างญาติโยมบ้างมา โอนปัจจัยมาบ้างนะครับถวายมาบ้างนะครับภัตตาหาร นะครับถ้าเป็นปัจจัยพระเดชพระคุณหลวงตาก็จะให้พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านกบอแผนกโรงครัวนี่นะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ พวกผักพวกผลไม้ ส่วนพวกหมูพวกเนื้อพวกปลานะครับไปซื้อที่แมคโครโลตัสนะครับ แล้วก็มาให้แม่ขาวแม่ชีปรุงถวายพระนะครับนี่อันนี้แผนกของหวานนะครับนี่ วันนี้มีแต่ฟักทองอย่างเดียวนะครับ สิไปปั่นอีกบ่นี่ นี่นะครับนี่ หลายอย่างมากประการอยู่ด้วยกันแบบนี้เด้อนะครับ พระร้อยกว่ารูปนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีประมาณนะครับสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับภัตตาหารนะครับ ยิ่งเช้าๆนี้อร่อยทุกอย่างนะครับ มองดูนะครับ แต่สายมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนเที่ยงเห็นอย่างถวายพระคณะสร้างบัน
มีอะไรให้ช่วยไหม
ฮะ มามา
ให้บอกของ
นี่นะครับ สงสัยจะเป็นแกงมะเขือนี่นะครับ ช่วงเพลนะครับ